อีแก่ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกหมา
จริงจริงจริง
อะไรให้กูบัฟ
อีแก่จะลงอยู่แล้วจริง
มึงแทงกูสิกูก็อยู่มานานแล้วกูจะตายไม่ตายแหละแต่กูก็ไม่ตายสักที
จริงจริงพี่มันร้อนเลยโดนด่าอีแก่มันร้อนเหรอ
มึงหมุนอะไรอ่ะหมุนอะไรอ่ะเฮ้ยมึงหมุนอะไรอ่ะ
กันจะไปลุงกัน
เฮ้ยมึงหมุนอะไรอ่ะ
ไปลุง
ระวังชิบหายละ
เฮ้ยหมุนอะไรอ่ะหมุนอะไรอ่ะหมุนอะไรอ่ะไอ้ไม้หมุนอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาลบเยอะเขาลบเยอะเขาลบเยอะ เจ๊บ่อยเจ๊ โง่ไอ้ควาย อ้าว ลองรถไม่ได้วะไม่ได้ละ
ขโมย
เฮ้ยปล่อยเธอ พยายามบัฟให้เหมือนคนอื่นยังงงอยู่เลยพี่ยังงง
จริงมันบัฟเลยของมันกันมาล้มไม่เจ็บ
บัฟแบบไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะไม่รู้บัฟแบบให้เหมือนเสียงให้เสียงเหมือนใครอ่ะแบบ
จริง
ฉันแบบ
บัฟแบบบนไมค์ก็ไม่เอา
ซิริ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 ลองบัฟอย่างงี้สิอีแก่5 5 5 5อย่างเงี้ย
อีแก่ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกหมา
จริงจริงจริง
อะไรให้กูบัฟ
อีแก่จะลงอยู่แล้วจริง
มึงแทงกูสิกูก็อยู่มานานแล้วกูจะตายไม่ตายแหละแต่กูก็ไม่ตายสักที
จริงจริงพี่มันร้อนเลยโดนด่าอีแก่มันร้อนเหรอ
ต้องมี5555ด้วยนะอย่าลืมนะ
ที่เดิมเราที่เดิมเราที่เดิมเรา
5,555
ได้ได้ได้5 5 5 5 5,555
เพื่อนหนูต้องไปเติมน้ำมันแป๊บนึงน้ำมันหนูจะหมด
อะไร
หนูต้องไปเติมหนูต้องไปเติมน้ำมัน
หมดคูดาวยังเนี่ย
แล้วหนูขับรถชนปั๊มไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันร้อนตอนหนูขับรถชนปั๊มอะ วันนี้หนูขับรถชนปั๊มใช่ไหมมันด่าหนูใหญ่เลยพี่สิริ
จริงเหรอ
จริงมันด่าว่ามึงขับรถชนปั๊มเฮี้ยมากมึงคิดสั้นมึงทำให้แก๊งเสียชื่อแบบเนี้ย แค่ฉันขับรถชนปั๊ม
เอออุบัติเหตุก็เกิดได้ป่ะ
หนูตั้งใจฆ่ามันเสลอมานั่งรถหนูเลยขับรถชนปั๊ม
เอา
มันก็เลยโกรธหนูใหญ่เลยพี่สิริ แค่หนูขับรถชนปั๊ม
ขับรถชนปั๊ม ไป ไปหาเพื่อน
ไม่มอบดิ
ไม่มอบดิ
ไม่มันคดีแดงมันมอบไม่ได้เขาเห็นต่อหน้า
แบบดังชุบ
แสดงว่าเขาก็ต้องโดนสาม ต้องจ่าย3ใบ
ตอนนี้เขาอยู่ไหนพอจะรู้ป่ะ
โอ้โห
สีเสียเนี่ย
เคลียร์คดี
เมื่อกี้เจอคันดำอยู่อ่ะ
เฮ้ยคำถามนะมีใครต้องเอาอะไรตู้ปะ
ไม่มี นี่ไงขวามือเราเนี่ยเห็นไหม
หน้าคนเดียวเหรอมีใครไหม
ขวาขวานั่นน่ะขวา
มันเห็นแล้วมันน่าจะบอกเพื่อนละ
ปล่อย
แลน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 
แลนแลนแลน
เห็นแล้วกับแลน ไม่ได้ไปคุยกันอยู่อ่ะ
จะรอเปล่ารอเขาหลุดมาเปล่า
ก็ตรงนี้แหละ
เขากลับแลนหรือเปล่าเมื่อกี้เขาเลี้ยววนไปอ่ะ
เดี๋ยวคุณด้าค่อยเอาก็ได้ AD อยู่ในซัมเมอร์อยู่ในรถ
มันบัฟไม่หยุดเลยมันบัฟในชีวิตอะมันว่าใครเด็กน้อยมันเด็กน้อยมากกว่าน่ะ
ไม่ใช่ดิเล่นเกมอื่นเปล่า
เปลืองน้ำมันอ่ะมันนั่นเนี่ยมาเราเลย
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
จอนี่ใครอ่ะ
โทษที
กระจุก
แต่หายไฟ
ไฟ
โอ้
เอ็มไม่ได้มั้งครับพี่หนนแก่แล้วพี่
ยังไม่ได้ข้าวไหม
พี่หนนแก่แล้วดิ
เฮ้ยแต่มันคนหนึ่งนะมันขาดคนหนึ่งนะเราเอาได้นะตอนเนี้ย
แก่พี่หนน
ก็ไปเอาที่แลนด์ดิเท่านั้นอ่ะ
ไม่ได้ด่านะพี่
แต่มันหนีอ่ะตอนเนี้ยมันหนีเว้ย
งั้นเราก็ล่า
แต่หลัง
ไหมเท่านั้น
หลังเอาไงก็เอา
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปนะฟังนะ
ครับ
อัปเดตจากตำรวจนะครับตอนนี้เขายกระดับความรุนแรงนะ คือเขาถ้าเขาเข้าจุดเกิดเหตุเขาจะยิงเรื่อยๆยิงแบบไม่หยุดเลยคือถ้าเราจะให้เขาหยุดยิงเราต้องยกมือครับต้องกดตัว X เท่านั้นเข้าใจนะ
รู้เรื่อง
ทราบฮะ
แล้วบอกอีกเรื่องนะครับอย่าอารมณ์เสียใส่ตำรวจนะครับขอร้องเขาทำตามหน้าที่นะครับ
แล้วถ้าเขา X แล้วเขาปาดเราอะพี่
ก็มันอยู่ในสายตาตำรวจมันอยู่ในสายตาตำรวจเราทำตามกฎเท่านั้น ลำเอาไงเอามันปะ
ได้หมดเลยเพื่อนแต่เพื่อน
มา จังหวะใจมาไปดิมา
ไปขึ้นรถ
ลากกระบังดิลากกระบังลากกระบัง
ไปจ้าไป
เชี่ย
ลาดกระบังใช่ไหมไป
ลาดกระบังลาดกระบัง
ชอบ
เดี๋ยวตรงนี้ไปไหนนั่งตรงนั้น
มี คนกดวาย
ใจมามอบตัวเราใจมา
เฮ้ยไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็นลำไม่มีคนเห็น
ให้พี่หัดนำเลย
ไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็น
โอ้รถบัสอีกแล้วเกิด
ลำ
อะไรวะเนี่ย
เพื่อนรอไอพี่อันนี้ถอยก่อนดิ
ขยับ
ไป
ถอดประตูเลยก็ได้ให้หรอกจริง
มา
ฟังลำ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 
โฟกัสอีโมรัสนะโฟกัสรถสลิปพังให้
โอเค ด้าซ่อม
ไปไป
โอเค
อะไรเหมือนรถตำรวจตามมาไกล
ออกสภามั้ง
ๆมีสภาคันนึง
ไกลกว่านี้อีกเหรอ
ไกลไกลหลังสภาอีก มีคันหลังสภาอีก
หน้าแลนเลย
อุ้ย
ใจเย็นครับ
โยโยโย
อะไรล่ะ
มันอยู่จอดอยู่แลนด์มันปะคันเดียว
เห็นเห็นเห็น
เอาไงหลำเอาตัวเอาคันเดียวก่อนนะคันซ้ายอ่ะตามมัน
ถ้าย้ำ
นะชาวติ้งนะ
ไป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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
รอมันอ่ะรอถอยมาดิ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 
อันนี้คือ
มันจะมีตัวพุ่งมานะ
มันเนินนะมันเนินนะ
รีบไปเข้าไปกับเพื่อนดีๆอย่าเหลือคันเดียวแบบนี้เดี๋ยวมันชนเราหลุด
เห็นป่ะมันจะมีตัวพุ่งมา
เอาไงเราจอดเล่นกันเลยไหมเอาไหมไม่ต้องปั๊มไม่เสียเวลา อะไรนะ
อยากเล่นรถด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราได้อีก
อยากเล่นรถด้วย
จอดเลยไหมล่ะ
รถหนูน้อยหนูอยากเล่นรถด้วย
จริงพี่เหวงจริงจอดเล่นเลย
จอดเลยจอดเลยก็ได้มา
เขาเนินนะเขาเนินนะเขาเนินนะ
เล่นเล่น
มาถอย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 รถก่อนอย่าเพิ่งลง
ระวังชนเพื่อนระวังชนเพื่อน
เล่นรถอ่ะเฮ้ยลงไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้บอกว่าบัมเล่นรถด้วยคืออะไรอ่ะ
คุณเมื่อกี้คุณกับบอสน่ะ
คุยไม่เคลียร์
อะไรของมึงเนี่ย
พอเบา
ใจเย็นใจเย็น
ลงไปลง
ค่อยคุยค่อยคุยใจเย็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สาธารณะไม่เป็นไรค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ
ตั้งตัวเลยตั้งตัวเลยตั้งตัวเลย
เค้กสองเค้กสองเอาใหม่
เค้กสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรลุงนิดหน่อยลุงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุง
ถ้าพลาดขอโทษลุง
เป็นเต็มคำเลย
เอายัง
เนินนะยิ่งลงยิ่งเนินนะ
เอายังเอายัง
ยิ่งลงยิ่งเนินนะ
ใช่กูอยู่นี่
กลับมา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 ตั้งโซนเลยตั้งโซนเราตั้งโซนเราตั้งโซนเรา
เนินนะมันเนินนะหลับเนินลงเนินนะ
ขวาไหมล่ะ
หาเล่นตามบ้าน
ไม่เป็นไรเล่นขวาได้
เอาไว้เราเล่น
ขวาตามบ้าน
เชื่อมั่นเว้ย
เฮ้ยเราดันขึ้นหน้าแล้วนะตรงนี้คือบ้านเรานะเราอย่าให้บ้านแตก
กันนะฟังไอ้หลำนะ
จะไปครับ
เดียวกันหลำนะ
ได้ครับได้ครับดันขึ้นมาดิดันขึ้นมาดิให้มันดันมานะเรา
ไม้ขึ้นหน้าหน่อยพี่ไม้
มาไม้ไม้ขึ้นได้มีดรอหลังนะไปฉลามมีดรอหลังนะมึงฟังกูนะอย่ากระจายไฟนะ
ดันซ้ายดิดันซ้ายดิ
ดันซ้ายเราดันซ้าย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 
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันเกินต้นไม้ไม่ต้องดันเกินต้นไม้
ให้เขาดันมาก็ได้เขาดันมา
มึงบอกต้นไม้เลยเพื่อนต้นไม้ไหนต้นไม้ใหญ่ใช่ปะต้นไม้ใหญ่นะ
ฟังหลำหน่อยครับเวลาหลำบอกดันขึ้นอ่ะขึ้นมาหน่อยเรากองหลังเยอะมากเลยอ่ะ
ไม้สแตนบายรอด้านหน้าเลยไม้
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงส้นสูงอ่ะ
จะวิ่งหน้าไหมนะ
พี่บอกพี่คู่กับผมไหม
มาถ้ามันไม่มาเราก็ไม่เล่นนะเนี่ย
เอาอุตส่าห์มาถึงที่ละ
มีฮอด้วย
ตำรวจไงเขายกระดับแล้ว เขาจะบินดูเลยใช่ใช่ครับทุกครั้งที่ตีเขาบินเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เข้ามาหน่อยขึ้นมาหน้าหน่อยนิดนึงนิดนึง
เขาใจร้อน
เราจะดูว่ามันใจร้อนถ้ามันใจร้อนมันจะบุกมา
เดี๋ยวใครชุบใครที่เป็นตัวชุบร้อยอ่ะโฟกัสข้างหลังเลยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวรอชุบอยู่แล้วนี่
ไม่ต้องดันไปเยอะนะ
ข้างหน้าเดี๋ยวชนเอง
เออขอบคุณค่ะบิวขอบคุณค่ะ
ใครมีหน้าที่อะไรอ่ะรู้หน้าที่ตัวเองก็อยู่ข้างหลังไปเลย
รอเขาดันไหม
มาดีกว่าเราจะได้ชุบด้วย
เขาเดินนะเขาไม่ดันมาหรอ
ไอ้เราก็ยืนกันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เอ้า
หนูว่าให้พี่สิริมา
เชอพี่สิริเรามุดไปเล่นด้านหลังไหมไปด้วยกันเลยด้วยกัน3 คนเลยอ่ะ ถ้าเพื่อนตายใครคนหนึ่งเราอุ้มแล้วถอยออกมาเลย มาโยนศพให้เพื่อน
ต้องรอวะ
ไม่มาเราก็ไม่มา
รอ
เอ้า
ก็รอแถวรถ
พยายามสติ๊กแล้วก็เรียกนะ3 คนเรานะ
เฮ้ยแดนแบทเทิลอ่ะ
เอ๊ะ
เอาแล้ว
เอ๊ะ
ไหนนะ ทางไหนนะ
แบทเทิลอ่ะตกตัวแทนอ่ะ
ครับ ครับครับครับ จ่วงรอเพื่อนเขาออกป่ะเนี่ย
เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
เขียนนับให้หน่อยมันมีกี่คนอะพี่
งั้นถ้าเราแล้วเขามี24
เรา19 คนนะ
เออ
ครูยังปะครูยังไม่เข้า
ถ้าเราขับรถขึ้นไปแบบเขาก็ขึ้นรถเหมือนกันนะเนาะ
มันเป็นหลังปั๊มด้วยอ่ะ
เราก็พูดไปอาเบจ้า
สไลเดอร์เอาอะเธอแล้วมันจะแบบไปเก็บไม้อะ
ป้ามงไม้นะป้า
สไลด์เปิดเลย อยาก
รองเท้าหน่อยทีรองเท้าหน่อยทีรองเท้าหน่อย
ว่าเราวิ่งไปเขาก็น่าจะแห่มาแล้วล่ะ
ไม่หมายถึงว่าถ้าจังหวะเข้าอะสไลด์เปิดเลย สไลด์ก็เปิดเพื่อ
คนที่เต้นเขาสไลด์ไม่ได้นะคะเขาต้องกด X อย่างเดียวเขาจะเก็บไม้รอบนี้
ใครตายก็อย่าลืมรีบกด X นะ อย่าลืมนะ
อยู่บนรถคนหนึ่งปะใช่ปะ
แล้วทำไมเขาไม่มาเปิดเราอะ
เอา อาจจะเหม่อจะรอเพื่อนเหม่อ
อ๋อโอเค
อยู่ปะ
เขาอยู่เวลาเพื่อนในสอนที่เป็นถูกแหละ
ไอ้ไม้ลิงอยู่ไหนวะ
มันจะมูฟแล้วนะ
เขาวางแผนละเขาวางแผนละ เขาบอกเร็วๆเขาบอกเร็วๆเขาบอกเข้ามา
เดิมสุดท้ายมันวางแผนยังไงมันต้องมาบุกเราเราไม่บุกมัน
ขอบคุณค่ะบิว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ปวดใจจริงๆเสนอตีตีนก็ไม่มา
หลามสนใจตัวล่อตีนป่ะ
มีอาหัวดำอยู่แล้วหรือว่าอะไรวะนี่ยังไม่ออก
เดินไปล่อให้
แต่นั้นมันแก่
ตำรวจจับนะใส่นะ
2,000เลยนะ2,000เลยนะ
ไม่ใส่แว่นอย่าลืม
ไม่เป็นไรรอ
ถอดแว่นไหมถอดแว่นไหมซัมเมอร์ถอดแว่นไหม
ถอดแว่นถอดสร้อย
จะมานะมันจะมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นซ้าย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 
เล่นซ้ายเราบอกเล่นซ้ายเล่นซ้าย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องลงไม่ต้อง
ไม้โซหน่อยไม้โซหน่อยไม้ถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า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 เดี๋ยว
เอ้ยเข้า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 
กลับมากลับมา
มึงหมุนอะไรอ่ะมึงหมุนอะไรอ่ะหมุนอะไรอ่ะเฮ้ยมึงหมุนอะไรอ่ะ
บ้านจะไปลุงกัน
เฮ้ยมึงหมุนอะไรอ่ะ
ไปลุง
ระวังชิบหายละ
เฮ้ยหมุนอะไรอ่ะหมุนอะไรอ่ะหมุนอะไรอ่ะไอ้ไม้หมุนอะไรอ่ะเฮ้ยเขาลบเยอะเขาลบเยอะเขาลบเยอะเจ๊บ่อยเจ๊โง่ไอ้ควายไม้ทองมีตะพีอะไรโง่ให้ดาวเวอร์มีตะพีอะไรไม้ทองมึงอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ด้าหาเพื่อนพี่ด้าหาเพื่อน
เดี๋ยวมาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ชุบเลยเดี๋ยวครบ
ชบอยู่ชบอยู่ดูหน่อยดูหน่อยหลังรถหลังรถ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลำไปเล่นข้างหน้าเลยล่ะ
กลับมากลับมาไอ้มองอย่าเล่นคนเดียวมองอย่าเล่นคนเดียว
ครบให้เฮ้ยใครจะชุบเพื่อนมาด้านหลังชุบเลยชุบเลยชุบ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 
นี่ไงฟื้น
เข้านี้นะเข้านี้
เฮ้ยกลับมาหน่อยเคนกลับมาหน่อยดิ
ดูหน่อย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 ดีเล่น
แป๊บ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 ไอ้หนุนใจเย็นนะใจเย็นนะ
เกิด
ใจเย็นนะ
เขาอุ้มเพื่อนเราไปขวามือเขาอุ้มเพื่อนเราไปขวามือเห็นป่ะ
โอเคโอเคกำลังดูกำลังดูกำลังดู
เอาเราก่อนตรงนี้
ขวามือขวามือขวามือ
ใจเย็น
เพื่อนเอา
ไป
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนก่อน
เอาเพื่อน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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แทงไปแทงไปแทงไป
ไปไป
นี่ใครนี่ใครฮะนี่ใครนี่ใครนี่ใคร
มาลงขวาดิไอ้โง่
ลงแล้วเพื่อน
ตำรวจมาตำรวจมาเก็บอาวุธกด X กด
ค่ะ
X
กด F ค่ะกด X ค่ะกดแล้วค่ะกดแล้วค่ะ
เฮ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเฮ้ยใครอุ้มพี่โตไว้หน่อย
ยกมือนะครับยกมือนะครับ
ยกมือครับยกมือครับ
ยกมือค่ะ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 
ยอมค่ะตำรวจยอมค่ะเก็บแล้วค่ะเก็บแล้ว
ยกมือค่ะเก็บแล้วค่ะเก็บแล้วค่ะออกแล้วค่ะ
ตำรวจมันบั๊กในมือ
ไหลหนีไหมไหลหนีจับด้วยนะจับด้วยนะ
ตำรวจรักษาแนวตำรวจรักษาแนวไว้ตำรวจรักษาแนว
ตำรวจเขาจะขโมยรถค่ะเขาจะขโมยรถ
เขาจะขโมยรถปล่อยมันไอ้พวกโง่นั่นน่ะ
ระวังระวังรถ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 
ตกเพื่อนลอยอ่ะ
ใช่ใช่ขยับรถนะครับขึ้นรถไม่มีชุบ
มันมาจากที่หนูค่ะคุณตำรวจหนูปล่อยแล้วอ่ะมันลอยอ่ะ
เดี๋ยวผมลอง
เอาเพื่อนด้วยไม่มีใครเอาเพื่อนเลยอ่ะเอาเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนอยู่ค่ะเอาเพื่อนอยู่
ไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นลูกซองถือไปดูฝั่งนู้น
รีบรีบรีบรถอยู่ไหนรีบรีบรถอยู่ไหน
ออกจากพื้นที่
รีบรถแป๊บนึงค่ะเอารถก่อนค่ะรถล็อกค่ะรถล็อกค่ะพี่โตพี่โตอีกสี่
อ้าวพี่โตหลุดพี่ตี
อยู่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 โอ้อยู่นี่ค่ะพี่โตอยู่นี่พี่โตอยู่นี่
ถนนเห็นถนนไหน
ไปโรงพยาบาลไหมโรงพยาบาลไหมเอ้าหลุดได้ไงอ่ะ
เอาหลุดเอา
หลอนแล้วหลอนแล้ว
เพื่อนสอนอสอนอสอนอ
เราไม่ลืมเพื่อนไว้ใช่ไหม
เฮ้ยมาเจอไฟเมื่อกี้เรามันเริ่มแหว่งแล้วเอาจริง
จริงหนูแบบหนูเซ็งมากเลยอะเหมือนแบบอันเนี้ยเป็นที่เมืองแล้วอะมัน
ชุบพี่โตก่อนไหมชุบพี่โตก่อนไหม
ลำจะเอาต่อป้าลำเขาโดนจับเยอะเอาไงจะได้
ชุบพี่โตก่อนจอด
ชุบเลยป้าชุบเลยป้าชุบเลยป้าเดี๋ยวมันหลุดมาเดี๋ยวมันหลุดมาเดี๋ยวมันหลุดมา
รถใครเหลือให้เอ้ยสิงโตมานั่งกันนี่นะให้สิงโตมานั่งกันนี่นะ รถนี่ว่างอยู่
เอ้มันโดนจับเยอะป่ะครับ
เยอะเยอะ
โดนจับเยอะป่ะ
หลายคนอยู่หลายคนอยู่ที่เห็นนะ
เมื่อกี้เราเล่นเพลินมากเลยอ่ะเพื่อนตาย2-3 ศพ
แต่แบบมันอุ้มแบบอุ้มเพื่อนไม่ติด
ไอ้สัตว์หัวกูเป็นเฮียอะไรกับไม้วะไอ้ส้นตีน
หัวที่ใหญ่มากมั้ง
ยาวฝั่งนึงได้ไหมครับตอนตำรวจลงอะครับพยายามแบบว่าไปอุ้มเพื่อนที่ฝั่งบ้านเขาอะเขาจะพยายามอุ้มลงไปอะ
โอเคโอเค
นิดนึงเนาะ
ตอนนี้
บางทีภาพมันไม่ตรงนะมันบั๊กอยู่อุ้มอะ
ไปสอนอไปสอนอแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาตัวหลุดมาเลย
อ๋อได้ แบบหนูไปเสียเวลาแบบอุ้มเพื่อนแบบเยอะมากอ่ะ
บางทีมันเหมือนมันเราเอามองบางทีมันติดมือแต่บางทีไม่ติดไง
หนูแบบเห็นเพื่อนนอนที่พื้นแล้วแบบอุ้มแล้วพออุ้มไม่ได้หนูก็วิ่งไปศพอื่นใช่ไหมไม่มาแบบเข้ามือศพหรอ
มันเหมือน มันเหมือนมีคนอุ้มอยู่แล้วแล้วแบบภาพเราเห็นไม่ได้อุ้มไง แต่เราชุบไวมากนะเมื่อกี้อ่ะ เล่นดีมาก ไปสอนอไปสอนอ
แต่เขาแบบล้มเยอะมากอ่ะ
จริงจริงเขาล้มเยอะมากเมื่อกี้ เอ๊ะอะไรวะน่ะ
เราโดนจับกี่คนอ่ะ
สองคนสองคนสองคน
ออกมายังออกมายังออกมายัง
หม่องโดนหม่องโดนยังไม่ประกาศเลย
เดี๋ยวจะมีคนหลุดมาคนนึงนี่พี่เลออนจะหลุดแล้วเนี่ย
แล้วผมว่าจะเล่นเร็วใส่มันอ่ะว่าจะเล่นเร็วใส่มันอ่ะ
เราต้องเล่นเร็วนะเพราะว่า
ต้องแบบไม่เอาคูดาว
ไม่เอาคูดาวอ่ะงั้นอ่ะ
ใครติดคุกอ่ะผมไม่รู้ชื่อคนติดคุกอ่ะ
ไม่แต่เขาอาจจะเอาไง
ถนน
โทรบอกได้ปะโทรบอกไม่ต้องเอาทันเดียว
ในดักแชทแล้วเขาน่าจะอ่าน
งั้นเราก็ต้องไปลาดกระบังป่ะเขาอยู่อ่ะ
อ๋อเราเอาคุกดีกว่า
เราจอดแอบข้างทางหน่อยมันแขวงขวางทางตำรวจ
พี่หม่องพี่หม่อง
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.